สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่สู่ผู้สู่คน ตอนนี้กำลังสิปั่นพูดเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังคั่วงัวพี่น้องเอ้ย ปั่นพูดเนาะ ข้อยเอา 500,000 กีบเนาะพี่น้อง 500,000 กีบก็ประมาณ 700-800 กว่าบาทพี่น้องเนาะ นี่นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าข้อยซื้อของมาเตรียมงานต้อนรับแขก มื้ออื่นช่วงเฮือเนาะพี่น้อง ต้อนรับแขกงานบุญแข่งเฮืออยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านนาใน อยู่บ้านบ่าวดอนเอง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเบิดเท่าใดแน่พี่น้องเนาะ ถึงซื้อเบียร์ซื้อหยัง ตอนนี้กะกำลังคั่วเนาะพี่น้อง ข้างเฮือนเฮาเลย นี่ก็กำลังเฮ็ดน้ำเยื่อข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะ น้ำเยื่อข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้น 15 โลพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น 15 โล
นี่เบิ่งหั่น จางแล้วเก็บ
ไผว่างก็มาเล่นเด้อพี่น้องเนาะ มื้ออื่น มื้ออื่นตอนเช้าพี่น้องเอ้ย กำลังคั่ว กำลังปิ้งพี่น้อง
เขาว่าเกาหลังอย่างนี้
ปิ้ง ปิ้ง กินตอนนี้แล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
นอนคือนอนกับเสี่ยวบ่น้อยบ่ เราข้าวเฮ็ดบ่
ทานกำลังคั่วเนาะ
คือนอนกับเสี่ยว
เห็นบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิติดเหลือง
โอ้ย แม่นแล้วก็ป้าเขาตอนนี้เขาว่า ว่ามันต้องมันเขาผู้หญิง
ตับย้อนแหลม โอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ตับหวานก็มี
นมจากเต้าเด้อ เด้อ นมจากเต้าเด้อพี่น้องเด้
หนึ่งหอกหนึ่งเป็นดอนเลย
เนี่ยเมื่อกี้
เออ เมื่อกี้นี่วะ
พูดดิ
ฮัลโหล
ยังลงลุ่มอยู่
ยังเฮ็ดงัวอยู่
ตายหมดแล้วบ่จักเลย
หาโทษใช่ไหม
สด
นี่จะมีอ่อนแท้
สดจากใสเลย ขี้อ่อน ขี้อ่อน
จังการขี้เอา
อันนี้ใส่เคียง
รูปมาเด้อ โอ้ เนาะ มันจะเบิดอันเนาะ แต่คนแตก คนแตก
โอเค
ต้องพี่แตกแล้วอีหลอก แต่มันเกาะนี่มันเกาะเขา มันเพียอ่อนดีๆ รอเลย คมอยู่บ่
แล้ว เยอะแล้ว
นี่พี่น้อง ตอนนี้แบ่งพูดยังเรียบร้อยเนาะ
มาเด้อ ซีมข้าวปุ้นพี่น้อง
500,000 พี่น้อง เอา 500,000 เนาะ ได้เต็มเลย ซี้น 500,000 พี่น้อง พอกินอยู่บ่เนาะ นี่แหละ เอาซี้น 500,000 แล้วก็เฮ็ดข้าวปุ้นนำไว้ฮับแขก ข้าวปุ้น 15 โลพี่น้อง
500,000 ก็ประมาณ 600
500,000 บาท 700 800 พุ้นนะ
700-800
แซ่บอยู่บ่ข้าวปุ้น แล้วแหละ แล้วไวเนาะ ขิงบ่ปากนะลูก พ่อถ่ายคลิป
แซ่บๆ เอาเมือให้แม่
เออ เอาเมือ ซี้นกะสิเอาเมือให้อีแม่กินนำเนาะพี่น้อง อีแม่อีพ่ออยู่เฮือน ให้เอื้อยเพิ่นเอาเมือกับข้าวปุ้นนำ
อีพ่อเมือหนองแห้ง เหลือแต่อีแม่ผู้เดียว
โอ้โห เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อช่วงเฮือคือกันเนาะ ช่วงเฮืออยู่หนองแห้งเนาะ
หนองแห้งคือกัน
เออ แล้วก็
พอเราไปกินผู้ใดกิน
เป็นบุญคือกันพี่น้องเอ้ย อยู่ทางนะ อีพ่อเนาะ แต่ละปีหั่นเพิ่นมาพี้ ปีกายเพิ่นมาพี้อีพ่อ ปีนี้คือสิบ่ได้มา
บ่ได้มา
เบิดซื้อของ แต่ซื้อเครื่องข้าวปุ้น เทิงกระป๋องข้าวปุ้น เจ้าเบิดเท่าไหร่ ล้านปลายบ่
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง รวมทั้งข้าวปุ้นไหน
เออ ประมาณล้านปลาย ประมาณล้านสอง ล้านสาม
แล้วก็มีเบียร์นำเนาะพี่น้อง เบียร์ข้อยซื้อมาหกเจ็ดแก๊สเนาะ ก็ขอบใจเนาะ ขอบใจอันนั้น ผู้ใหญ่ใจดี อ้ายฮักเฮาทางอเมริกาเนาะพี่น้อง เพิ่นสนับสนุน เพิ่นซ่อยซื้อเบียร์เนาะพี่น้อง เจ็ดแก๊ส คิดว่าบ่พอดอกพี่น้อง ซื้อมาไว้เนาะ ก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นว่าแขกไผสิมาแน่พี่น้องเนาะ ก็ขอบอกขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆ เด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากมาให้ 200 เหรียญพี่น้อง ขอบใจอ้ายหลายๆ เด้อ
พอเลยซอย
พอได้ซอยครับ ซั่น โอ้ บุญแต่ละปีเบิดหลายดีพี่น้อง
แม่น
นี่เบิด รวมเบิด เบิดสี่ด่านนะพี่น้อง
เบิดได้คันบ่
ขนาด
เบิดสี่ด่าน บ่ทันได้แล้วเลย
ซื่อๆ ค่ะ บ่น่าสิฮอดล้านก็ยังฮอดเนาะ คิดเบิ่งเนาะ มีแต่อย่างละแสน บ่ใช่ปะ
เบิดสี่ด่านนะ บุญแต่ละปีหั่น โอ้ย เบิดหลายพันเติบอยู่พี่น้อง เฮ็ดบุญ บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาก็แบบเฮ็ดกันแนวนี้บ่เนาะ แบบเบิดหลายคือแนวนี้อยู่บ่เนาะ
น่าจะบ่มีบุญ
นี่เขาก็ไปจัดอยู่ในวัดอีหยังเนี่ย ก็ได้เอาเข้ามา
บ้านเฮานี่กินหมู่กองอ้ายน้องกินก็กินอยู่เฮือนเด้พี่น้อง เฮามา แล้วเบียร์เฮาก็ต้อนรับเขานะพี่น้อง ข้าวปุ้นข้าวปาดเนาะ หรือว่าข้าวน้ำ ถามปลา
แล้วก็กินเต็มอิ่มพร้อมเด้อพี่น้องเนาะ กินแบบเต็มอิ่ม
แม่น
บ่แม่นเป็นไม่ดมไม่ได้อะไร กินเบิดมื้อเบิดเว็น
กินเบิดมื้อเบิดเว็น
เออ กินแต่เช้าฮอดค่ำก็บ่มีอีหยัง
ก็แล้วแต่เจ้าภาพคือกัน เจ้าภาพสปอร์ตก็กินเบิดคืนก็ได้
บ่หมู่นั่งเบิดมื้อ เฮาสิบ่มีหยังให้หมู่กินบ่ล่ะ
เอ้า บางเฮือนก็บ่ได้มีไหน แบบ เออ มันเบิดเด้ มันเบิดเด้ เขาก็หนี แต่ก็
แซ่บ
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องว่าไผสิมาแน่ครับ โอ้ ปีกายนี่คนหลายพี่น้อง ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์อยู่แถวปากเซ เพราะอยากว่ามาเบิดเนาะ นับตั้งแต่บ่ดอกบ่ได้ผมก็มาปีกาย พี่น้อง
ว่าปีนี้ฟังเบิ่งเนาะ
ปีนี้ฟังเบิ่งว่าไผสิมาแน่นะ
เด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็มาหลายเด้อ อาจสิบ่ได้โทรใส่อย่างนี้
แต่ว่าทีมงานปากเซนี่นะสิมีพวกบ่าวเผิง บ่าวคำศรีนี่แหละพี่น้อง แต่กับบ่าวคำแสงเนาะ เพราะปีนี้บ่าวน้อยเพิ่นก็อยู่ไทยพู้นพี่น้อง คือสิบ่ได้มา ຍັງມີບ່າວສຸກຫັ້ນແຫຼະ ມີນ້ອງເນາະ ກັບທີມງານເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນເນາະ ແຕ່ລະປີຫັ້ນເຕັມຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຢູທູບເບີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍເນາະ ກິນຢູ່ນີ້ນອນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄ້າງຄືນ.
ຄືບໍ່ຄ່ອຍມີແຂກທາງໃດເລີຍ.
ເອີ ມີແຕ່ໜ້າເດີມ
ໆ ຄືຕ້ອນຮັບຢູທູບເບີຢ່າງດຽວ.
ເອີ ໜ້າເດີມໆຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະປີກໍໜ້າເດີມໆຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ຈະເປັນນ້ຳດື່ມເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ຕ້ອນຮັບແຂກ. ເອະ ລະ ເອະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຕັ່ງກະບໍ່ມີຊ້ຳ ມີ 10 ໜ່ວຍໜຶ່ງຕັ່ງ ມີແຕ່ຊິຍໍໂຕະໂຕນັ້ນເນາະ ໂຕະຫີນໂຕນັ້ນມາ. ໂອ້ ອັນນີ້ຈະເປັນຖັງນ້ຳແຂງພີ່ນ້ອງ ແຊ່ອາຫານໂຕນີ້ ເປັນຈະເປັນຖັງນ້ຳແຂງເນາະ. ຢືມອີ່ແມ່ມາ ຢືມຢູ່ບ້ານມາເນາະ ເອົາມາແຕ່ຢູ່ບ້ານ. ຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຫັ້ນຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນ ຢູ່ທ່າເຊຫັ້ນຄຶກຄື້ນຂະໜາດໃດພີ່ນ້ອງ ຄົນຂາຍຂອງເຕັມເນາະ ຄົນມາ ເຮືອມາ ເລີ່ມມາແລ້ວ ບ້ານໃດເຂົາຢູ່ໄກຫັ້ນນະ ເຂົາເລີ່ມມາ ແຕ່ວ່າບ່າວດອນບໍ່ໄດ້ລົງໄປຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກະຫຍຸ້ງ ຄາວຽກໝົດມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຕະຫຼາດຕະລີແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນເນາະ ຕຽມງານ ເພື່ອທີ່ແລ້ວແຕ່ລະງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກະຊິສັ້ນໆເນາະ ມາແຈ້ງຂ່າວພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ອື່ນບຸນຊ່ວງເຮືອບ້ານຂ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.